สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ วันนี้ผม TUTA Farm นะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ วิถีชีวิตของการเลี้ยงงัวแบบบ้านๆ นะครับ ว่าเฮานะครับมีการเลี้ยงงัวแบบใดนะครับ แล้วก็จะมาให้พี่น้องได้เบิ่งลักษณะงัวแต่ละโตนะครับ ว่างัวของเฮานะครับ มีลักษณะเป็นจั่งใดนะครับ โครงสร้างเป็นจั่งใด แล้วก็งัวของเฮานะครับ เป็นสายพันธุ์หยังแน่นะครับ ก็จะมาให้กับพี่น้องได้เบิ่งแล้วก็อัปเดตนะครับ เพราะว่าพี่น้องบางคนนะครับก็เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ก็จะให้พี่น้องนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันแน่นะครับ เพื่อที่จะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับผม เพราะฉะนั้นครับ เบิ่งครับ เป็นงัวของเฮานะครับ เป็นงัวลูกผสมนะครับ ส่วนมากจะเป็นลูกผสมนะครับ ตัวนี้นะครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับ เป็นงัวบราห์มันนะครับ ลูกผสมนะครับ บ่แม่นบราห์มันเลือดร้อยนะครับ หรือบ่แม่น F1 พร้อมนะครับ เป็นประมาณไทยใหญ่ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ แต่ว่าเฮาบ่รู้สายพันธุ์นะครับ ผมว่าเป็นพ่อตัวใดนะครับ แต่ว่าแม่มันนะครับ เฮาฮู้นะครับ ว่ามันเป็นตัวปุ้นนะครับ นี่ครับ ลองสังเกตโครงสร้างเบิ่งนะครับ กะโครงสร้างค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แล้วก็หนานะครับ อันนี้คือเฮาเลี้ยงงัวนะครับ โดยการใส่หญ้า 100% นะครับ บ่ได้ใส่หัวอาหารหรืออาหารข้นหรือฮำเลยนะครับ เฮาจะให้กินหญ้ากับเฟียงนะครับ เป็นหลักเลยนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนตรงนี้เฮาจะฮู้จักพ่อแล้วก็แม่มันทั้งหมดแล้วนะครับ ว่ามันมาเกิดอยู่ในคอกเฮานะครับ แล้วก็เกิดจากการผสมงัวพ่อพันธุ์บราห์มันเลือดร้อยนะครับ ที่อยู่ในคอกเฮา ในฟาร์มเฮา เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับย่างไปเบิ่งงัวพ่อพันธุ์นะครับ ที่เป็นบราห์มันเลือดร้อย ที่ใช้ในการผสมในคอกของเฮา ในฟาร์มของเฮา และก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ อยู่แถวบ้านหนองเม็ก ตำบลขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับเกษตรกรที่อยู่ใกล้เคียงก็สามารถใช้บริการได้นะครับ ค่าผสมคิดราคา 700 บาท รับประกัน 3 ครั้งนะครับ คันพี่น้องงัวเอามาเซิงแล้วนะครับ เซิงบ่ติดนะครับ ก็สามารถเอามาซ้ำได้นะครับ รับประกันตั้งสามเทื่อนะครับ พี่น้องครับ ส่วนลูกออกมานะครับ ก็จะเป็นจั่งซี้เลย ผลงานที่ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เฮาเลี้ยงงัวโดยใช้หญ้าพี่น้องครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมบ่ได้ใส่หัวอาหารหรืออาหารข้นหรือฮำนะครับ แล้วเฮาให้งัวนะครับ กินหญ้าสองเวลานะครับผม ก็คือเวลาเช้ากับเวลาแลงส่ำนั้น ส่วนแนวเสริมก็จะเป็นเฟียงกับฟางนะครับ อันอื่นบ่มีนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับย่างไปเบิ่งพ่อพันธุ์ที่เฮาใช้ในการคุมฝูงนะครับ จริงๆ แล้วเฮามีพ่อพันธุ์สองโตนะครับ แต่ว่าผมจะถ่ายคลิปตัวนี้ให้เบิ่งก่อนนะครับผม งัวตัวนี้นะครับ เป็นงัวบราห์มันนะครับ เลือดร้อยนะครับ ที่เฮาใส่ในการคุมฝูงของเฮานะครับผม งัวตัวนี้นะครับก็อาจจะมีลักษณะค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ แล้วก็เซิงดีนะครับผม ลูกออกมากะค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผม บ่เป็นโรคบ่เป็นภัยนะครับผม งัวคอกอื่นนะครับ ตอนที่ลัมปีสกินระบาดใหม่ๆ กะตายค่อนข้างที่จะหลาย แต่ว่าของผมกะเป็นลัมปีสกินพี่น้องครับ แต่ว่าก็บ่ได้ตายจักโตนะครับ เพราะว่าผมก็เลยมองว่าสายพันธุ์นี้ก็ค่อนข้างที่จะทนทานต่อโรคนะครับ บ่ว่าสิเป็นโรคที่เกิดขึ้นใหม่ หรือโรคที่มีอยู่แล้วนะครับ เช่นปากเท้าเปื่อยนะครับ โรคไข้ขาแข็ง ก็เป็นมาหมดแล้ว แต่ว่าก็บ่ตายพี่น้องครับ ก็ค่อนข้างที่จะทนต่อโรค ถึงว่ามันจะเป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยที่มันว่าแม่นสายของไทยนะครับ มันก็ยังค่อนข้างที่จะทนต่อโรค และก็ทนต่อสภาพแวดล้อมค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่แหละครับ เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยที่เฮาใช้ในการผสมในคอกเฮานะครับ ในฟาร์มเฮานะครับ นี่ครับพี่น้องครับ งัวตัวนี้นะครับ เฮาให้กินหญ้า 100% พี่น้องครับ บ่ได้ให้หัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับ สำหรับเกษตรกรนะครับที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ บ้านหนองเม็ก ตำบลขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ก็สามารถใช้บริการพ่อพันธุ์คุมฝูงตัวนี้ได้นะครับ รับประกันทับสามเทื่อพี่น้องครับ 700 บาทนะครับผม รับประกันเลยสามเทื่อ เซิงบ่ติดเอามาเซิงใหม่นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ คันพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับ ขอบคุณครับ